สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับวันนี้เรามีไอเดียแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นหลังคาทรงปั้นหยามาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้มีขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว บ้านหลังนี้สร้างขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ จะสวยถูกใจขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียว สไตล์โมเดิร์นทันสมัย หลังคาเป็นลักษณะทรงปั้นหยา ยกพื้นสูงขึ้น มุงหลังคากระเบื้องรอนสีเทา ผนังบ้านทาด้วยสีขาว ตกแต่งผนังด้วยกระเบื้องหินทรายสีเทา ขอบฐานของบ้านทาด้วยสีเทา ประตูหน้าต่างใช้เป็นแบบบานกระจก วงกบสีขาว ขอบบัวสีเทา รูปทรงมาตรฐาน เสาหน้าบ้านมีการตกแต่งด้วยกระเบื้องหินทรายสีเทา ทำให้ตัวบ้านดูคุมโทนสีไปในทางเดียวกัน พร้อมกับติดตั้งโคมไฟดวงสวยอยู่รอบๆเสาหน้าบ้าน บริเวณรอบๆบ้าน เทฉาบด้วยซีเมนต์เพื่อสะดวกสบายต่อการเดิน มุมนี้เป็นมุมระเบียงหน้าบ้าน บันไดและพื้นปูด้วยกระเบื้องลายสีน้ำตาล ราวบันไดและที่กั้นระเบียงทำเป็นสแตนเลส พื้นที่ระเบียงสามารถนั่งเล่นพักผ่อนได้ ด้านในตัวบ้านจะเจอกับห้องโถง พื้นปูด้วยกระเบื้องสีครีม ผนังทาด้วยสีเหลือง ขอบด้วยบัวพื้นสีน้ำตาลเข้ม เพดานฝ้าทำเป็นแบบหลุม ทาด้วยสีขาว พร้อมกับติดตั้งไฟหลุมอยู่รอบๆ และตกแต่งด้วยโคมไฟสวยงามมากๆ มีการแบ่งสัดส่วนของห้องแต่ละห้องได้อย่างพอดี ภายในห้องนอนมีหน้าต่างกระจกใสอยู่รอบๆห้อง ผนังทาด้วยสีฟ้า ขอบบัวสีขาว พื้นปูกระเบื้องลายไม้สีน้ำตาล ห้องนอนอีกห้องมีการออกแบบดีไซน์ที่ดูเรียบง่าย ผนังทาด้วยสีฟ้า ขอบบัวพื้นสีฟ้า มีหน้าต่างอยู่รอบๆห้อง ห้องน้ำพื้นปูกระเบื้องด้วยสีขาว ผนังปูด้วยกระเบื้องสีขาว มีอุปกรณ์และเครื่องใช้สุขภัณฑ์ที่ครบครัน ส่วนห้องครัวนั้นมีการก่อตั้งเคาน์เตอร์ด้วยกระเบื้องสีดำ พร้อมติดซิงค์ล้างจานและเตาแก๊ส ด้านล่างเคาน์เตอร์ก็สามารถเก็บของได้เยอะ ห้องนี้มีหน้าต่างอยู่รอบๆห้อง ทำให้ระบายกลิ่นได้ดี เป็นไงกันบ้างคะ ชอบแบบบ้านหลังนี้กันไหม ซึ่งงบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 1,280,000 บาท เหมาะกับครอบครัวขนาดปานกลาง หวังว่าจะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาแบบบ้านอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ